อีกหนึ่งบริษัท
ค่ะ
น้องใหม่ที่กำลังจะเข้าเทรดแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วค่ะ
บริษัท CHASE เอเชียจำกัดมหาชนนะครับ ตัวย่อก็ CHASE นี่แหละครับ
ค่ะ
กับเรื่องที่เราต้องรู้ก่อนเทรดนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ พูดคุยกับคุณวรลักษณ์ชัยสุวรรณนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของบมจ. CHASE เอเชียอยู่กับพวกเรานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณวรลักษณ์ครับ
ค่ะ อ่า
อยากให้ช่วยอธิบายหน่อยว่า CHASE เอเชียเราทำ AMC เรามีการบริหารหนี้นะครับ มีการซื้อหนี้รับทวงหนี้ต่างๆนะครับ ตกลงว่าเราทำอะไรยังไงบ้างครับ เชิญครับ
จริงๆเราทำอะไรบ้างเราทำติดตามทวงถามหนี้เราเกิดมาจากติดตามทวงถามหนี้นะคะ
ค่ะ
ด้วย vision ของคุณประชาตอนนั้นที่บอกว่าเห็นว่ามีวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งแล้วก็คิดแล้วว่าเอ๊ะในช่วงนั้นหนี้ล้นมากแล้วคุณประชาก็เกิดมาใน
อืม
การติดตามทวงถามหนี้ตั้งแต่สมัยอยู่ธนาคารนะคะแกก็มองวิกฤตตอนนั้นว่ามันคือโอกาสจริงๆแล้วที่แกต้องตัดสินใจในการที่ลาออกและมาทำบริการตรงนี้ก็เริ่มจากการติดตามทวงถามหนี้ค่ะแล้วก็เรามา
ค่ะ
AMC ได้ยังไงก็มีวิกฤตอีกค่ะในวิกฤตนั้นก็คือในเรื่องของ นโยบายธนาคารหรือนโยบายผู้ว่าจ้างอาจจะมีเปลี่ยนไปในเรื่องของการที่จะ มีการที่จะดึงงานกลับไปทำเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่านโยบายการที่อาจจะจ้างน้อยลงด้วยเหตุผลตามนโยบายในยุคนั้นนะคะคุณประชาก็เลยมองว่าเอ๊ะเราจะต้องมีหนี้ของตัวเองเพื่อบริหารเพิ่มก็เลยเป็นที่มาของการซื้อหนี้มาบริหารในปี 2546อะค่ะ
ค่ะ
ก็ถามว่าเราทำอะไรจริงๆงานเราคือติดตามทวงถามหนี้อย่างเดียวนะคะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเป็นงานของนายจ้างหรือว่าเป็นงานของพอร์ตเราเองที่เป็น AMC ค่ะ
อืม
ก็ว่ากันได้ง่ายนะครับว่าเป็นฝ่ายติดตามทวงถามนี่แหละนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยก็มาเติบโต
ค่ะ ค่ะ อืม
กับการที่ซื้อหนี้เขาพอร์ตเข้ามาเพราะจริงๆแล้ววิธีการดูพวกนี้เนี่ยมันจะต้องดูนะว่าคนมีประสบการณ์ในการทวงถามหนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรผมถามจุดเด่นของเราดีกว่า
ค่ะ
จุดเด่นของ CHASE เนี่ยเป็นยังไงฮะ
ค่ะ
จุดเด่นของเช่จริงๆคือเรารู้จักลูกหนี้มากกว่าค่ะคือเราเข้าใจลูกหนี้รู้จักลูกหนี้ทีนี้พอเวลาที่เราคุยกับลูกหนี้เนี่ยเราจะรับฟังแล้วก็ช่วยเขาแก้ไขปัญหาทีนี้เมื่อลูกหนี้อ่ะเขาถึงทางตันแล้วไม่มีใครคุยกับเขาแล้วแต่เรายังเป็นผู้รับฟังเขาอยู่บางทีมันคือโอกาสเปิดใจระหว่างกันและกันด้วยนะคะทีนี้พอเราช่วยเขาแก้ไขปัญหานี้เพราะว่าเขาจะคิดไม่ออกแล้วว่าฉันจะต้องจ่ายบัตรไหนก่อนมีประมาณ5บัตรอย่างเงี้ยจะต้อง settle ยังไงก่อนไม่มีคนช่วยคิดและตัวเขาเองก็อาจจะยังเรียบเรียงเรื่อง priority ในการจ่ายไม่ได้ว่าจะต้องจ่ายบัตรไหนก่อนทีนี้เราก็จะมาคุยกับลูกหนี้ค่ะว่าตอนนี้บัตรไหนถึง status ไหน
ค่ะ
แล้วเงิน on hand ของเขาเนี่ยที่จะต้อง allocate ไปแต่ละบัตรเนี่ยค่ะจะต้องชำระยังไงเพื่อให้จริงๆมันจบปิดบัญชีได้จริงๆเพราะว่าถ้าผ่อนทีละนิดทีละนิดทีละนิดยังไงก็ไม่จบทีนี้เราก็มีการพูดคุยกับลูกหนี้มากขึ้นแล้วก็จุดแข็งของเราก็คือเรา เราทำงานที่มันยากขึ้นได้หมายถึงว่างานที่มีความซับซ้อนนะคะอย่างเช่นงานนายจ้างเงี้ยถ้าเป็นงานที่อายุหนี้ค้างนานเนี่ยเรามีความถนัดที่จะต้องเอาทางกระบวนการกฎหมายหรือทางบังคับคดีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอันนี้ก็คือจุดแข็งของเราทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจริงๆก็มาจากบุคลากรค่ะที่ค่อนข้างที่จะมีความเชี่ยวชาญมีความรู้ในเรื่องของพรบแล้วก็มีความมีทักษะของการไกล่เกลี่ยเจรจาให้ลูกหนี้เนี่ยเข้าใจถึงผลประโยชน์จริงๆว่าชำระหนี้ปิดสิ้นเนี่ยปิดบัญชีเนี่ยมันมีผลดีกับเขายังไงการที่เขาสามารถที่จะกลับไปคูดแบงค์ได้เนี่ยมันมีประโยชน์กับเขายังไงบ้างเนี่ยค่ะก็คือต้องให้เห็นประโยชน์ของการชำระหนี้ของการปิดบัญชีค่ะ
อ๋อครับผม
อืมค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการดูพวกบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอาจจะเป็นซื้อหนี้เขาพอร์ตมาก็ตามหรือว่าติดตามทวงถามหนี้เองก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องดูนั่นก็คือว่าความสามารถเขาเป็นแบบไหนอย่างไรและในฝั่งของเขาเรียกว่า
อืม
CHASE เองก็คือชอบของยากชอบงานยากว่างั้น งานยากทำไมไม่เอางานง่ายๆล่ะฮะงานยากไปเอางานยาก
จริงๆต้องบอกว่าด้วยงานยากคอมมิชชั่นสูง
อ๋อ
<laughs> เรา เราจริงๆเราชอบทั้งงานง่ายและงานยากนะคะแต่ว่ากระบวนการในเรื่องของการทำงานอาจจะมีส่วนต่างกันนิดนึงอย่างงานที่งานง่ายหรือที่เราเรียกกันว่างานเพิ่งจะตก
ค่ะ
write off หรือว่าอายุหนี้อาจจะค้างสั้นกว่าอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใช้คนเหมือนกันแต่เรามองแล้วว่าณจุดตรงนั้นอ่ะเราเริ่มมาจากบริษัทเล็กๆเราไม่ได้มีทุนหนาเราเลยอยากทำงานที่ยากๆเพื่อที่จะได้มีกำไรหรือว่ามีส่วนที่จะแบบให้ได้คอมมิชชั่นสูงๆเพื่อจะต่อยอดงานของเราต่อไปได้อะค่ะก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเลือกงานที่เป็นงานยากหน่อยนะแต่ใช้กระบวนการเยอะหน่อยก็คือต้องมีคนเข้ามาในเรื่องของบังคับคดีเรื่องของทนายความเข้ามาเกี่ยวข้องอะค่ะก็จะเป็นในส่วนของที่บอกว่าเราเป็นจุดแข็งส่วนหนึ่งเพราะเราถนัดมางานยากนะคะแต่ก็งานง่ายก็รับนะคะ
ค่ะ อืม อืม
<laughs> จริงๆก็รับทั้งงานง่ายงานยาก
ครับผม คือ ถ้าธนาคารคือเห็นบอกว่าเขาเรียกว่าจำนวนคนเราจำกัดถูกไหมถ้าธนาคารเขามี่กองนี้อ่ะกองง่ายกองยากเขาจะแบ่งมานะฮะของเรานี่
ใช
คนอื่นเขาจะเอากองง่ายกันของเรานี่ขอกองยากก่อนเลย
ขอยากก่อนเลย
ถูกไหม นี่คือสิ่งที่เราจะทำ
เพราะ คนเราจะใช่คนเราจำกัดแล้วเรามองว่าทำแล้วเราอยากให้มันมีอัตราสูงสูงเพื่อที่จะ
ทำอยู่โดยตลอด
ค่ะ
ได้ มาต่อยอดของงานของเราด้วยอะค่ะ
ครับผมอ้าวทีนี้ผมก็ต้องถาม
อืม
คุยเรื่องของการทวงถามหนี้ก็ต้องถามเรื่องฝีมือของการทวงถามหนี้เอาละช่วงที่ผ่านมาผมเห็นตัวเลขอยู่ประมาณสัก7กว่าก่อนที่จะเจอโควิดนะฮะหลังจากเจอโควิดผมเห็นถอยมาโดยตลอดณวันนี้เนี่ยอยู่ประมาณสัก5มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ค่ะ
เขาเรียกว่า
ตัว success rate
อัตราการสำเร็จการเก็บหนี้นี่ success rate ครับ
ใช่ใช่ success rate 5%คือเมื่อก่อนก่อนโควิดค่ะเราสามารถทำได้ถึง 7-8%อะนะคะพอสถานการณ์โควิดอันนี้เห็นได้ชัดลูกหนี้นี่คือไม่สามารถชำระหนี้ได้เหมือนเดิมนะคะ
อืม
ค่ะ
ด้วยที่ความไม่มั่นคงในเรื่องของ เงินเดือนหรือว่ารายรับรายได้ต่างๆที่จะเคยได้บางที่ lay off คนนะคะและบางที่ก็ลดจาก50 100%เหลือ 50%จ่ายเงินเดือนเหลือ 30%นะคะโดยธุรกิจที่เห็นได้ชัดคือธุรกิจโรงแรมกับธุรกิจร้านอาหารนะคะจะเห็นได้ชัดว่าลูกหนี้กลุ่มนี้กระทบมากๆแล้วก็ด้วยความยังไม่
ค่ะ อืม
ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าเอ๊ะวัคซีนตรงนั้นจะครบไหมคือช่วงแรกๆทุกคน panic หมดทุกคน panic หมดทุกคนกำเงินจะขอชำระหนี้ช้าสุดก่อนเพราะว่าฉันขอดูก่อนว่าฉันจะต้องเก็บเพื่อ
ค่ะ
ยืดสายป่านฉันได้ยาวแค่ไหนตรงนั้นนะคะมันจะมีในส่วนของความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดประกอบกับในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกมาช่วยเหลือลูกหนี้นะคะในเรื่องของการที่จะ ในเรื่องของการพักชำระหนี้ไว้ก่อนสำหรับมาตรการที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางด้านโควิดนะคะทำให้จริงๆเราก็มีการชะลอฟ้องแล้วก็ชะลอติดตามสำหรับลูกหนี้บางกลุ่มเหมือนกันที่เข้าโครงการของแบงก์ชาตินะคะก็เลยทำให้ตัว
อืม
success rate ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 5% นะคะซึ่งตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นมากไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือว่าการท่องเที่ยวเราเปิดแล้วธุรกิจโรงแรมธุรกิจร้านอาหารเนี่ยกลับมาอย่างเห็นได้ชัดอีเวนต์ต่างๆเนี่ยกลับมาเปิดในประเทศไทยเนี่ยคอนเสิร์ตอะไรคือมันการสร้างงานสร้างเงินเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเราเลยมีความมั่นใจว่าในส่วนของ
ค่ะ
success rate ตรงนี้ค่ะจะกลับมาดีเหมือนตอนที่เป็นก่อนสถานการณ์โควิดค่ะ
ก็คือประมาณสัก 7% ได้
ใช่ค่ะใช่
ครับทีนี้ผมต้องถามเพิ่มเพราะว่าปี 2564 อ่ะโอเค success rate ของเราอยู่ประมาณสัก 5.1 นะฮะอาจจะได้รับผลกระทบแต่ว่าพอปี 65 เอ๊ะใช่ไหม 65ผมเริ่มเห็นว่าเอ๊ะ
ค่ะ
success rate มันก็อยู่ประมาณสัก 5 เหมือนกันมันเกิดจากอะไรฮะมันมีอะไรที่เป็นพิเศษหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
จริงๆมันคือสถานการณ์ต่อเนื่องมาค่ะเพราะว่า ถ้าเราเห็นจากข่าวหรือว่าในที่เป็น Public นะคะมาตรการของแบงก์ชาติจริงๆออกมาช่วยตั้งแต่แรกเลยแล้วก็จะสิ้นสุดลงก็คือปี 2566 ค่ะจริงๆมีมาตรการหลายอย่างที่ออกมาช่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักชำระหนี้ไกล่เกลี่ยหนี้หรือการรวมหนี้ในการรีไฟแนนซ์นะคะก็คิดว่าพอสิ้นปี 66 หรือว่าตรงนี้ทยอยสิ้นไปละบางมาตรการแล้วค่ะเราก็เลยคิดว่าตรงนี้มันน่าจะ rebound กลับมาได้ค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับผมโอเคเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราเดินหน้าอยู่แล้วก็เป็นจุดแข็งอยู่นะครับณขณะนี้นะฮะทีนี้ถามต่อนะครับขออนุญาตถามไปในเชิงของ การเข้าตลาดก่อนแล้วเดี๋ยวประเด็นอื่นๆเราค่อยถามตามมานะฮะทีนี้เนี่ย พอเราเข้าตลาดตรงนี้สิ่งที่เราจะทำนี่คืออะไรฮะเราใช้เม็ดเงินเป็นทางจุดไหนอย่างไรบ้างครับ
เมื่อเข้าตลาดนะคะจริงๆเราความตั้งใจหลักเลยคือเราอยากที่จะซื้อพอร์ตหนี้ unsecured ค่ะเราโตมากับ unsecured ด้วยแล้วเราก็ถนัด unsecured ด้วยเราอยากที่จะเติมพอร์ตเราให้เยอะขึ้นนะคะก็คือจะมุ่งเน้นซื้อพอร์ต unsecured ไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทต่อปีค่ะนอกเหนือจากนั้นเราก็มีในเรื่องของการพัฒนาระบบไม่ว่าจะเป็น auto dial หรือว่าพัฒนาบุคลากรของเราเพราะอย่างที่เราแจ้งไปว่าธุรกิจของเราจุดสำคัญก็คือคนของเราต้องมีความ specialize มากกว่าจุดอื่นตรงที่ว่าเขาทำงานภายใต้พรบติดตามทวงถามหนี้เขาทำงานภายใต้การที่
อืม
ตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องรวมถึงในเรื่องของการติดต่อลูกหนี้โดยตรงทุกอย่างมันมีความสำคัญทั้งหมดฉะนั้นคนกลุ่มนี้ค่ะจะต้องมีคอร์สพัฒนาเป็นพิเศษนะคะนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนา mobile application แล้วก็ในเรื่องของการสานสัมพันธ์ที่ดีกับธนาคารทั้งที่เป็นผู้จ้างเรานะคะแล้วก็เป็นผู้โอนผู้ขายให้กับพอร์ต NPL ของเราด้วยค่ะ
ครับผมทีนี้ก็ต้องถามต่อในเรื่องของความการแข่งขัน
อืม
ในธุรกิจนี้นะครับมองอย่างไรครับเพราะตอนนี้เนี่ยก็มีหลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะที่แข่งขันในการซื้อพอร์ตหนี้เข้ามา
ค่ะจริงๆหนี้เสียเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆแข่งขันต้องมองว่าจริงๆการแข่งขันมัน เราจะว่าเชิงแข่งขันก็ได้หรือจะไม่แข่งขันก็ได้ในมุมของแข่งขันจะเป็นในเรื่องของราคานะคะแต่เรื่องของราคาเนี่ยเราก็จะสะท้อนแล้วว่าในเรื่องของการที่เข้าไปซื้อเนี่ยเราดูถึงความเหมาะสมค่ะว่าคุณภาพลูกหนี้เป็นแบบใดผลิตภัณฑ์เป็นแบบไหนแล้วก็อัตรากำไรที่จะต้องสะท้อนกลับมาจากการได้รับพอร์ตนั้นๆนะคะจะเป็นเท่าไหร่ฉะนั้นอ่ะจริงๆแล้วในเรื่องของการแข่งขันมันก็จะไม่ใช่ 100% ซะทีเดียวจริงๆมันต้องแข่งขันกับตัวเองเมื่อได้รับพอร์ตมาแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้เก็บ ให้สิ่งที่เป็น cash collection อ่ะกลับมาได้มากกว่าสิ่งที่ลงทุนหรือกลับมาได้ตรงตาม cash collection ที่เราประมาณการเอาไว้อันนี้คือส่วนแรกที่บอกว่าต้องแข่งขันกับตัวเองนะคะแต่ในเรื่องของการแข่งขันทางราคามีค่ะมีตลาดเปลี่ยนมีราคาเปลี่ยนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็จะต้องกลับมาสู่จุดเดิมถึงเรื่องของความเหมาะสมของราคานั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามองเป็นเรื่องของแข่งขันรายอื่นๆจริงๆเราว่ามองว่าเป็นมันเราอย่างเช่นงานรับจ้างนะคะ
อืม
มันก็ไม่ได้เชิงแข่งขันกับผู้แข่งขันโดยตรงเพราะว่าจริงๆเราได้รับการ assign จากธนาคารผู้ว่าจ้างโดยตรงเราจะต้องทำงานในพอร์ตของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อสะท้อนกลับไปเป็น success rate ให้กับผู้ว่าจ้างรายนั้นด้วยเหมือนกัน ก็เลยมองว่าจริงๆการแข่งขันของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกับคู่แข่งขันนะเพราะว่าเรามองว่าเราก็ต้องโฟกัสกับที่ตัวเองแต่ในเรื่องภาวะตลาดก็มีส่วนเปลี่ยนค่ะตลาดคึกคักมากขึ้นเราก็ต้อง active มากขึ้นเช่นเดียวกัน
ครับผมก็คือว่า
ค่ะ
เราไม่ต้องไปจ้างใครเลยใช่ไหมคือของเราเนี่ยเราเป็นบริษัทที่ทวงหนี้อยู่แล้วหลาย AMC ฮะมีการจ้างบริษัททวงหนี้ก็คือเราเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ
บางทีผมไม่แน่ใจว่าจ้างเราหรือเปล่านะครับแต่หลายบริษัทก็จะมีการจ้างบริษัททวงหนี้ของเรานโยบายเราจะไม่จ้างบริษัททวงหนี้ใช่ไหมหรือว่าจะยังไงฮะ
เราไม่ได้มีการจ้าง outsource สำหรับการติดตามทวงถามค่ะเพราะว่าเรา กังวลในเรื่องของ reputation นะคะเพราะว่าการที่เราจะ control ในเรื่องของคุณภาพของพนักงานติดตามทวงถามของเราเนี่ยเราต้องมั่นใจได้ว่าถ้าเราไปจ้างแล้วเนี่ยเราจะต้อง control ถึงเขาได้ฉะนั้นเราหวั่นในเรื่องของ
อืม
reputation ที่เราจะต้องทำให้นายจ้างอย่างดีที่สุดการที่เราทำงานทุกวันนี้ค่ะเรามีการเช็ค call ตลอดมีการฟังเทปเพื่อจะดูคุณภาพของพนักงานติดตามทวงถามที่คุยกันอย่างกับลูกหนี้นะคะว่าให้คำปรึกษาไปในทิศทางใดถูกต้องตามพรบหรือเปล่าเราจึงใช้คนของเรา 100% ค่ะไม่ได้มีการจ้าง outsource ค่ะ
ครับผมอ่ะนะฮะก็ดูแล้วก็ดูน่าสนใจในการที่เราจะไปสามารถเพิ่มพอร์ตได้ซึ่งเวลาเพิ่มพอร์ตเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังนั่นก็คือว่าเราก็จะมีอัตราการเก็บพอสมควรอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราถนัดงานยากอยู่แล้วไอ้เพิ่มพอร์ตนี้เราจะเน้นงานยากหรืองานง่ายฮะหรือว่าผสมผสมกันไปฮะ
อืม
จริงๆก็ในส่วนของพอร์ตอะค่ะก็จะเป็นงานยากอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็จะตก write off มาค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่าถ้ามีในเรื่องของเพิ่งตก write off มาแล้วราคาเหมาะสมก็สนใจค่ะก็เป็นงานที่เรายังทำได้อยู่ไม่ได้เป็นยากไปจากสิ่งที่ทำปัจจุบันค่ะ
อืม
ครับผมเท่าที่ฟังแล้วเนี่ยคือวันนี้การแข่งขัน AMC มันมีอย่างนี้ฮะก็คือว่าเขาก็จะแข่งขันแล้วก็จะให้ราคา
ค่ะ อืม
ค่อนข้างสูงแล้วตอนนี้นะฮะปกติเวลาเขาซื้อหนี้มันต้อง discount ถูกไหม
ค่ะ
ทีนี้ discount ต่ำนะฮะในมุมคิดของเรา เราไม่แข่ง discount ใช่ไหมหรือว่ายังไงฮะ
คือเราเน้นดูความเหมาะสมของคุณภาพค่ะ คือถ้าคุณภาพของพอร์ตนั้นเนี่ยน่าสนใจจริงๆ บางทีเราอาจจะให้ discount น้อยก็ได้ แต่ว่าถ้าพอร์ตนั้นเราดูแล้วในมุมของคุณภาพเอยหรืออายุหนี้เอยถ้ามันยาวนานมากหรือในตัวของบริบทของสัญญาหนี้ที่อาจจะเกิดความยากกับเรามากขึ้น อันนี้ก็อาจจะมี discount สูงค่ะ ถึงบอกว่าเราต้องย้อนกลับไปดูเรื่องของคุณภาพของถังนั้นเลยว่ามันควรจะเป็นราคาในลักษณะใดค่ะ จริงๆเราก็ทั้ง discount เยอะทั้ง discount น้อยเนี่ยเราดูหมด แต่เราเน้นในเรื่องของความเหมาะสมแล้วก็เรื่องอัตรากำไรค่ะ เพราะว่าในส่วนของสิ่งที่ได้รับมาที่บอกเราแข่งกับตัวเองเราได้รับมาแล้วอะค่ะ เราต้อง active ให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ได้เก็บหนี้ได้มากกว่าต้นทุนที่เราจ่ายไปค่ะ
ครับผมอ่ะเราขาย IPO ไปเรียบร้อยแล้วเป็นไงฮะสถานการณ์ของเราขายเป็นไงครับตอนนี้ผลตอบรับ
ผลตอบรับเป็นไง
ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกๆกระแสค่ะ ว่าผลตอบรับค่อนข้างดีเอ็นดูเรามากนะคะแล้วเราก็แบบใจฟูมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ก็เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเหมือนกันที่ทางทั้งนักลงทุนหรือ analyst เองค่ะ ให้การตอบรับเราอย่างดีค่ะ
ค่ะ
นะครับทีนี้มันก็ต้องถามเพราะว่าเอาล่ะมันมีประเด็นอยู่นะครับในการที่ หุ้นส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นในฝั่งของกลุ่ม RS ที่เขาเคยเข้าไปลงทุนประมาณสัก2ปีเนาะแล้วเขาก็ขายออกมาส่วนหนึ่งประมาณ145ล้านหุ้นจากประมาณสัก500กว่าล้านหุ้นที่เราขายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกตัวที่ไม่ติด silent period ด้วยตรงนี้เนี่ย เรามองอย่างไรครับจะให้ความมั่นใจกับนักลงทุนได้อย่างไรครับ
ในส่วนของคุณประชาชัยสุวรรณนะคะ แกก็จะถือโดยที่แกก็จริงๆแกก็คุยกับทางกลต.เองอะค่ะ จริงๆว่าแกจะถือ1ปีและไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ในส่วนของการติด silent period อะไรเนี่ยอันนี้เป็นไปตามมาตรฐานหรือกฎเกณฑ์ของทางฝั่งกลต.อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของผู้ถือหุ้นหลักอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นส่วนของ RS นะคะ จริงๆ RS ก็ต้องบอกว่า ทางเฮียเนี่ยเป็น strategic partner ที่ดีกับเรามาก ค่อนข้างให้ความรู้แล้วก็ให้ความคือเรียกได้ว่าเป็นพี่เลี้ยงที่ดีมากสำหรับเราเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของหุ้นของฝั่ง RS จริงๆวันนี้ก็น่าจะเริ่มเห็นข่าวแล้วคือเฮียค่ะมีการพูดคุยกันอยู่แล้วว่าเราจะทำอะไรกันตั้งแต่ day one จนถึงปัจจุบัน แล้วก็เฮียจะอยู่กับเราในลักษณะไหนจริงๆอยู่เป็นเหมือนครอบครัวมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เฮียก็มีความมั่นใจใน CHASE
อือฮึ
ถึงลงทุนและก็ยังที่จะ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาควบคู่ไปกับทางทีมงานของ CHASE นะคะ แล้วก็ เฮียก็ยังนอกนั้นเฮียก็ยังมีความมั่นใจอีกว่าเฮียจะอยู่กับเราเนี่ยร่วมงานกับเราเนี่ยไปอีกระยะเวลานานๆเลยค่ะ เพราะว่าเฮียมองว่าในส่วนของ CHASE ก็มีความน่าสนใจ แล้วก็ไอเดียของเฮียที่ช่วยเราคิดเนี่ยค่ะมันมีความสอดคล้องแล้วก็เหมาะสมเป็นจิ๊กซอว์ที่แบบก็ลงตัวทีนี้ก็จริงๆก็ให้ความมั่นใจได้ค่ะว่าถ้าเห็นข่าวในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นของเฮียที่ให้สัมภาษณ์อ่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้ความมั่นใจว่าเฮียก็จะอยู่กับ
ค่ะ
CHASE ไปสักระยะหนึ่งนานๆเลยค่ะ
อืมค่ะ
ครับผมอ้าวนะฮะ จริงๆมีประเด็นอีกเยอะนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันในตลาดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับคุณผู้ชมก็เอาตรงนี้ไปตัดสินใจเพิ่มเติมครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ